จัดเต็มอีกแล้ว สินเชื่อ SME บัญชีเดียว SME Development Bank เอาใจ SME ไทยสุดๆ ด้วยการเพิ่มวงเงินอีก 20,000 ล้านบาท ให้ผู้ประกอบการกู้ง่ายๆ ด้วย 5 เงื่อนไขเดิม กู้สูงสุดรายละ 5 ล้าน ดอกเบี้ยต่ำเพียง 5% ปีแรก ปลอดชำระเงินต้นนาน 5 เดือน ผ่อนสบายๆ 5 ปี ยื่นวันนี้อนุมัติภายใน 5 วันทำการ สนใจติดต่อ SME Development Bank ทุกสาขา หรือโทร 1357 อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคาร
1วินาทีของคุณตอนนี้อาจไม่มีค่า แต่ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน1วินาทีนี้อาจตัดสินความเป็นความตายได้ ไทยประกันชีวิตตระหนักว่าทุกวินาทีมีค่า เราจึงทุ่มเทดูแลทุกชีวิตให้ดีที่สุด ด้วยบริการไทยประกันชีวิตฮอตไลน์บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน และเคลื่อนย้ายผู้ป่วยตามดุลยพินิจของแพทย์ตลอด 24 ชั่วโมง ทุกที่ทั่วโลก สอบถามโทร 1124 ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต เงื่อนไขเป็นไปตามที่ระบุไว้ในคู่มือผู้เอาประกัน
ถ้าการขอสินเชื่อ SME เปรียบเหมือนกีฬาค้ำถ่อหลักทรัพย์ที่มีก็เหมือนไม้ค้ำแหละครับ
เอาละครับมาลองลุ้นกันครับเจ๊น้อยแชมป์ขายส้มตำครับวิ่งเข้ามาค้ำโอ้โหไม่ผ่านครับน่าเสียดายสงสัยหลักทรัพย์แกไม่พอจริงๆนะครับ
บสยซอยค้ำฉันแน่
เอ๊ะนั่นบสยนี่ครับเข้ามาช่วยค้ำประกันให้ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ผ่านฉลุยไปเลยครับต้องขอบคุณบสย
ไม่ว่า SME จะเล็กหรือใหญ่
ในคราว
ถ้าธุรกิจเข้าทีมีหลักประกันไม่พอให้บสยช่วยค้ำโทร 028909999
ซื้อเครื่องจักรใหม่วันนี้ SME ยิ้มหน้าบาน SME Development Bank จัดเต็ม สินเชื่อเพื่อซื้อเครื่องจักรใหม่ ไม่ต้องจำนอง ไม่ต้องประเมิน ผ่อนเพลินนาน 7 ปี ดอกเบี้ยแค่ 4%ใช้เพียงบสยค้ำประกัน และจดแจ้งหลักประกันธุรกิจ รีบติดต่อด่วน โทร 1357 อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคาร
101 RR1 Radio Report 1 เพิ่มมุมคิด พลิกมุมข่าว
โดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย
101 Smart Market ช่วงกระแสเศรษฐกิจจุดประกายความคิดเพื่อธุรกิจ SME โดยจิระห้องสำเริง
สนับสนุนโดย ประกันป่วยไข้ได้เงินจากไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต โทร 02 203 5560 บสย ธุรกิจเข้าที มีหลักประกันไม่พอ บสยช่วยค้ำ โทร 02 890 9999 99 SME Development Bank ออกสินเชื่อเพื่อซื้อเครื่องจักรใหม่ ดอกเบี้ย 4%สนใจโทร 1357
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะกระแสเศรษฐกิจค่ะวันนี้ดิฉันสดินรัตน์จันทมาศนะคะแทนคุณอัชรวรรณลัคนชิน1วันนะคะติดภารกิจนะคะก็มาพร้อมกับสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบมากเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อแน่ว่าหลายคนใฝ่ฝันเช่นเดียวกับดิฉันนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของสินค้าอย่างหนึ่งที่มันอยู่ในชุมชนของเราอยากจะให้ คนในชุมชนของเราได้มีงานทำเหล่านี้เป็นต้นนะคะและที่สำคัญเลยเนี่ยนะคะในส่วนของวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักของกินของใช้ของฝากอาหารเหนือค่ะจากชุมชนแล้วสู่ตลาดโลกออนไลน์ทันสมัยมากเลยทีเดียวนะคะ มาพูดคุยคุณการะเกศศรีปริญญาศิลป์อีกสักครู่หนึ่งนะคะท่านจะมาคุยกับเราค่ะตอนนี้พร้อมอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณการะเกศคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอันนี้คือกาดพร้าวเนี่ยถ้าคำว่าพร้าวนี่ต้องอยู่ที่เชียงใหม่
ค่ะ
เข้าใจอย่างนั้นนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมคะกาดนี่ก็คือตลาดนะคะกาดนี่คือตลาด
ถูกต้องค่ะ ค่ะอำเภอพร้าวค่ะ ใช่ค่ะ เป็นภาษาเหนือคำเมืองค่ะ กาดก็คือคำเดียวกับตลาดค่ะ
นะคะ
เราอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่
อ่า
แต่ว่าห่างจากตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่ประมาณ100กว่ากิโลเมตรค่ะ
ค่ะ กาดเมืองพร้าวออนไลน์มีที่มาที่ไปมีจุดเริ่มต้นอย่างไรทำไมถึงมาเป็นกาดเมืองพร้าวออนไลน์คะ
ค่ะ ค่ะ คือตัวเองอะนะคะกับน้องสาวชื่อคุณการอะนะคะก็เป็นคนที่มีภูมิลำเนาดั้งเดิมอยู่ที่อำเภอพร้าวคือสมัยเด็กๆอะค่ะเรามีบ้านอยู่ที่นี่คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่นี่แต่ต่อมาเนี่ยคุณแม่ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วเราก็ไปเรียนหนังสือต่อกันก็อยู่กรุงเทพอะนะคะแล้วก็ทำงานกันค่อนข้างยาวนานหลายปีอะค่ะ10
ค่ะ
กว่าปี ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อท่านก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อายุ84
ค่ะ
ปีนะคะ เราก็กลับบ้านมาดูแลคุณพ่อกัน
ค่ะ
ทีนี้พอเรากลับเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านชุมชนนะคะเราก็มองเห็นวิถีของชุมชนแล้วก็เห็นสิ่งต่างๆที่มันน่าสนใจอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็คิดว่าเออจริงๆแล้วเราน่าจะเอาสิ่งพวกนี้มา ทำยังไงให้มันกลายเป็นธุรกิจสำหรับ ชุมชนสำหรับพวกเราอะค่ะแล้วก็ทำเอาสิ่งที่เรารักเนี่ยค่ะแปลมาเป็นเส้นทางอาชีพต่างๆได้ด้วยค่ะ
อืม
ก็เริ่มจากการทำอาหาร
ค่ะ
กินกันเองแล้วก็เริ่มแบบมีเปิดหน้าเพจวางขายค่ะ
ค่ะ ทำอาหารกินกันเองเนี่ยคือทำกินกันในบ้านก่อนเราขายก่อนที่จะมาเป็นออนไลน์ไหม
ค่ะ ไม่นะคะคือสมัยก่อนเนี่ยคุณแม่เคยทำร้านอาหารเล็กๆนะคะในหมู่บ้าน
อ๋อหมายถึงว่าเรามีร้านอาหารเล็กๆจากคุณแม่ในครอบครัวอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะก็เป็นหมายถึงว่าเป็นร้านเล็กๆในหมู่บ้านนะคะแต่ว่าคุณแม่เนี่ยเขาจะมีลักษณะของคนที่ชอบทำอาหารชอบการทำสวนรักการเกษตรอะค่ะก็จะชอบการถนอมอาหารต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาจะปลูกฝังเรามา
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราเนี่ยสองคนพี่น้องก็จะชินกับการทำอาหารทานเอง จะเป็นคนที่สนุกอะค่ะกับการเอาวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมาปรุงเป็นอาหารค่ะ
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ให้ความสนใจกับเรื่องของสุขภาพกันมากเป็นพิเศษ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะคัดสรรอะไรที่มันดีกับสุขภาพอะค่ะ
ค่ะ อ๋อเราก็เริ่มต้นจากตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะ
คือ อาหารของเรายกระดับจากพวกอาหารเหนือเลยใช่ไหมคะท้องถิ่นล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่นน่ะจริงๆแล้วเราสามารถที่จะทำอาหารได้หลากหลายอะค่ะหรือว่าอย่างเราไปอยู่กรุงเทพกันเราก็จะเคยชินกับอาหารภาคกลางเราเคยได้ทานอาหารภาคใต้ภาคอีสานแล้วเราก็พบว่าวัตถุดิบหลายอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะประยุกต์ทำอาหารเหล่านี้ได้ทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
จริงๆพวกเราก็จะสนุกด้วยค่ะว่าทดลองสูตรอาหารต่างๆค่ะ
อืมนะ
ก็ ทั้งอาหารเหนือดั้งเดิมที่สืบทอดกันมานะคะจากพ่อจากแม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าสูตรอาหารใหม่ๆค่ะ
ค่ะนะคะเอ๊ะตามจริงแล้วคุณการะเกดนี่คือ
ค่ะ
คือเป็นนักเขียนมาก่อนใช่ไหมเท่าที่ดิฉันอ่านประวัติเป็นนักพยากรณ์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ทำไมพลิกผันมาได้อะคะ
ก็ ค่ะทำงานด้านโหราศาสตร์ด้วยค่ะเป็นนักพยากรณ์ด้วยค่ะใช่ค่ะ
โหราศาสตร์ด้วย อ๋อแต่
เพียงแต่ว่าในส่วนของการเมืองพร้าวออนไลน์เนี่ยพูดตามตรงก็คือมันเป็นงานที่เรารักเราชอบมากเป็นพิเศษคือเราอินกับมัน
ค่ะ
คือเราอยู่ในชุมชนและเรารักในความเป็นชุมชนนะคะแล้วก็เป็นคนที่สนใจเรื่องอาหารมากเพราะว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตมนุษย์เรามันเป็นสิ่งที่เรารับเข้าไปในร่างกายเราทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราแบบได้กินอาหารดีๆดีๆในที่นี้หมายถึงว่าของที่มีคุณภาพอะค่ะอาจเป็นผักพื้นบ้านเป็นผักปลอดสารอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าจริงๆเราอยากส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ให้คนอื่นด้วยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ต้องมาถึงอำเภอพร้าวก็ตามค่ะ
ค่ะ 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 อืมนะคะเออแล้วทีนี้เราก็มาที่เพจของเรา
ค่ะ
กาดเมืองพร้าวออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
เอออันนี้ช่วยกันระดมความคิดในครอบครัวหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคำว่ากาดเมืองพร้าวเนี่ยสมมติคนทั่วไปก็ในอำเภอพร้าวเนี่ยมันก็จะมีตลาดใหญ่สุดอยู่หนึ่งแห่งเป็นตลาดเทศบาลอำเภอพร้าวค่ะเราก็มีค่ะซึ่งแต่ตลาดนี้นะคะก็จะมีชาวบ้านเอาของมาขายนะคะมันก็จะมีแบบผักพื้นบ้านมีสิ่งต่างๆมากมาย
อ๋อ
แต่ว่าเราก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เหมือนเรายกเอาตลาดบ้านนอกอะไปไว้ในอินเทอร์เน็ตมันจะทำได้ไหมค่ะก็คือกาดเมืองพร้าวเฉยๆเนี่ยแต่เราเป็นกาดเมืองพร้าวออนไลน์
ค่ะ
ก็แปลว่าอยากได้อะไรที่เราขายกันอยู่ในกาดเมืองพร้าวเนี่ยเดี๋ยวเราหาให้เรามีขายให้ไม่ต้องเดินทางมาถึงที่นี่ก็สามารถจะซื้อของกับพวกเราได้
อืม สั่งทางเพจได้เลย
ได้ค่ะสั่งทางเพจได้เลยค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็สั่งทางเพจได้ส่งมาได้เลยอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่งได้ทั่วประเทศค่ะเพียงแต่ว่าในแง่ของการจัดส่งนะคะมันก็อาจจะมี
อ๋อค่ะ
จังหวัดไกลหน่อยก็อาจจะถึงใน2-3 วันอย่างเงี้ยค่ะอย่างถ้าเป็นภาคเหนือหรือว่ากรุงเทพปริมณฑลนะคะก็ถึงภายใน1
ค่ะ
วัน 2 วันค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราก็อาจจะต้องมีคุยกันด้วยอะค่ะว่าอะไรบ้างที่เราส่งได้ส่งไม่ได้ในแง่ของข้อจำกัดของระยะเวลาค่ะ
อืม ค่ะนะคะ
ค่ะ
จุดเด่นจุดขายของสินค้าเราหน่อยเพราะว่าดิฉันดูในเพจกาดเมืองพร้าวออนไลน์มีหลากหลายมากคือดิฉันเองก็เป็นคนเหนือเหมือนกันนะคะเป็นคนเหนือเหมือนกันแต่ว่ากับข้าวบางอย่างเนี่ยยังเข้าไม่ถึงเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ อ๋อเหรอคะ อืมค่ะ
มันมีหลายอย่างที่ตะกี้เพิ่งได้ยินว่าคุณกรเกตบอกว่าอาจจะเป็นแบบเหนือโบราณที่นำมาปรับมาประยุกต์มาให้เข้ากับสมัยนี้ด้วยเลยสนใจมากมีดองอะไรของพวกดองดองปกติแล้วว่าเออเกาหลีนะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> แต่บ้านเราจริงๆเราเคยกินพริกดอง
<chuckles> ค่ะ
พริกดองกับน้ำปลาอา
ก็อย่างมีแหนมพริกค่ะซึ่งแหนมพริกเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าที่อื่นเนี่ยเหมือนคนแทบไม่รู้จักเลยนะคะเหมือนเราลองไป
ค่ะ อืม
search ได้เลยอาจจะมีร้านเราที่เดียวเลยแต่ว่ามันเป็นของที่คุณแม่เนี่ยทำให้เราทานตั้งแต่เด็กๆก็คือพริกหนุ่มที่เอาไปทำน้ำพริกหนุ่มอะนะคะพริกหนุ่มสุกสีแดงค่ะคุณแม่เขาก็จะเอาไปย่างนะคะเผาก่อนแล้วก็ลอกเปลือกออกคือ
อืม
พิถีพิถันมาก แล้วก็เอามาทำเป็นเส้นๆเหมือนทำแหนมอะค่ะแล้วก็ทำกระบวนการเหมือนทำแหนมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทุกขั้นตอนจะแบบประณีตพิถีพิถันและสะอาดแล้วการกระบวนการหมักอะค่ะมันจะมีระยะเวลาที่ทำให้พริกอะมันลดความเผ็ดลงไป
ค่ะ
แล้วมันจะได้ความหวานกลับมาแล้วก็กลายเป็นแหนมพริกที่สามารถกินคู่กับอาหารได้หลากหลายมาก
อืม
สามารถกินกับเนื้อย่างเนื้อปิ้งทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
ค่ะ
ค่ะ
หลากหลายนะคะสินค้าเรา
ซึ่ง ค่ะใช่อย่างนี้ก็คือยกตัวอย่างว่าอย่างนี้เป็นของที่เรามีขายก็คือเป็นของที่เราทำเองด้วยแล้วก็เป็นวัตถุดิบจากในท้องถิ่นแล้วก็เป็นอาหารที่เราสืบทอดกันมาค่ะ
ค่ะนะคะเออแล้วสินค้าของเราหลากหลายขนาดนี้มันก็จะต้องมีสินค้าที่คนชื่นชอบแล้วก็สั่งเยอะมากนั่นสิคะมีอะไรที่รู้สึกว่าโอ้ลูกค้าเราชอบมากเป็นพิเศษขายดิบขายดีเลย
ค่ะ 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 ตอนนี้ก็จะเป็นกลุ่มของอาหารจากตามฤดูกาลนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นหน้าเห็ดถอบเนี่ยก็เห็ดถอบหรือเห็ดเผาะค่ะใช่ก็จะออเดอร์เข้ามาแบบเยอะมากแล้วมันก็จะทำให้เกิดอย่างชาวบ้านที่เขาไปหาเห็ดอะค่ะเขาก็จะมาขายให้กับเราค่ะเขาก็จะบอกต่อกันเลยว่าเออเราเป็นจุดที่รับซื้อเพราะว่าที่นี่เราอยู่ใกล้ภูเขาอะค่ะเพราะฉะนั้นเห็ดที่เดินทางมาถึงเราเนี่ยจะมาในเวลา12ชั่วโมง24ชั่วโมง
ก็เห็ดเถาะ
ก็คือเราก็จะมีกระบวนการของเราเพื่อที่จะส่งให้ลูกค้า
ค่ะ
หรือว่าอย่างช่วงที่ผ่านมาก็มีน้ำปูน้ำปูนี่เป็นอาหารเหนือดั้งเดิมมากนะคะ
น้ำพริกน้ำปูเนาะอืม
ก็ค่ะน้ำปูทำจากปูนาซึ่งผ่านกระบวนการแล้วก็เคี่ยวแล้วก็หมัก จนได้เป็น สีดำๆนะคะเหลวๆข้นๆนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ก็จะเอาไปใส่ยำหน่อไม้ไปใส่กับ
แกงหน่อไม้
ส้มตำเหมือนตำส้มโอ
ตำส้มโอ
ค่ะหรือ ค่ะหรือทำน้ำพริกน้ำพริกน้ำปูกินกับหน่อไม้ต้มค่ะ
ค่ะช่วงนี้ก็หน่อไม้ก็ขายดีสิคะงั้นหน่อไม้ <laughs> ฝนตก
ซึ่ง ค่ะใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
ก็คือของเราเนี้ยค่ะมันของเราเนี่ยเราจะเน้นขายตามฤดูกาลหมายถึงว่าอย่างเช่นหน้าฝนเนี่ยค่ะจะเป็นหน้าที่ทำน้ำปูกัน ของเราก็จะเป็นในปีนี้เราก็จะเป็นน้ำปูที่ผลิตในปีนี้เราจะไม่ข้ามปีค่ะ
อ๋อ ของเราปีต่อปีเลยอา
แล้วก็ ใช่เราจะผลิตแบบให้มันพอดีอะค่ะก็คือไม่ได้เยอะมากเกินไป
ค่ะ
เพราะว่าคนทางนี้เขาจะรู้สึกว่ามันต้องกินของใหม่ในฤดูค่ะเพราะว่าเราไม่ใส่กันเสียนะคะเราจะไม่ได้ทำ
ค่ะ อืม
ใส่วัตถุกันเสียหรือว่าใส่อะไรที่มันยืดอายุได้ยาวนานมากค่ะ
ทุกอย่างที่เราสั่งทางออนไลน์บางทีมันเป็นกับข้าวที่ดิฉันก็มองว่าเออมันเป็นกับข้าวแล้วมันกับข้าวที่ตำกันแบบเนี้ยมันไม่บูดไม่เสียเหรอคะเรามีวิธียังไงอะที่ให้มันอยู่มาถึงอย่างดิฉันอยู่กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สั่งซื้อมาเอาน้ำพริกคั่วทรายอะไรเงี้ยสมมตินะเออเราชอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยพวกหรือว่าน้ำพริกที่มันมีอะไรที่มันมีใส่ปลาร้าด้วยเราก็กลัวว่ามันจะบูดหรือเปล่านี่มันไม่บูดเหรอคะ
ค่ะ อ๋อ อ่ะไม่ค่ะเพราะว่าเรามีกรรมวิธีอะค่ะอย่างเช่นน้ำพริกคั่วทรายเนี่ยของทุกอย่างจะทอดกรอบแล้วก็ผ่านการคั่วจนสุกนะคะซึ่งมันเป็นกระบวนการเหมือนทำแห้งอะค่ะเหมือนสมัยก่อนที่เขาทำน้ำพริกแห้งซึ่งสามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนโดยไม่เสียนะคะเพราะว่ามันผ่านความสุกในอัตราส่วนที่มันสามารถที่จะฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆได้ค่ะแล้วก็คงรสชาติไว้ได้หรือว่าอย่างน้ำพริกหนุ่มเนี่ยซึ่ง
ค่ะ
มันดูเหมือนจะเสียง่ายใช่ไหมคะ
ใช่มันน่าจะ
แต่เราทำเสร็จเนี่ยการบรรจุขวดต่างๆของเราเนี่ยคือเราทำอย่างมาตรฐานที่ดีที่สุดอะค่ะเรามีการนึ่งขวดฆ่าเชื้อค่ะมีการทำแบบในกระบวนการที่ถูกต้องทุกอย่าง
แต่ก็มีขายทั่วไปค่ะ ค่ะ
เพื่อที่ให้เก็บรักษาไว้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้กันเสีย แล้วก็ไม่บูดในระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ก็คือไม่ใช่ว่านานแบบไม่ใช่ว่าเปิดทิ้งเอาไว้3
ค่ะ
เดือนอะไรเงี้ยไม่ใช่ขนาดนั้นค่ะ
ค่ะ
แต่หมายว่าถ้าเราบรรจุขวดอย่างน้ำพริกหนุ่มของเราเนี่ยสามารถตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องเนี่ย4 วัน5 วันเนี่ยไม่เสียนะคะ
ค่ะ
สามารถเปิดมาแล้วก็คงรสชาติได้เหมือนเดิมค่ะ
อืมลูกค้าส่วนใหญ่อะเป็นใครอะคะถ้าเช่นนั้นก็เป็นคนเหนือเหรอคะหรือว่าไม่จำเป็นแล้วทีนี้
ก็ ค่ะ ตอนนี้เราพบว่าตอนแรกเราก็คิดนะคะว่าเอออาหารเหนือเนี่ยจะมีแต่คนเหนือเท่านั้นหรือเปล่าที่สั่ง
ทั่วไป ก็ใช่เราก็คิดว่าจะต้องเฉพาะกลุ่มอะค่ะ
ค่ะ ค่ะพบว่าไม่ใช่นะคะก็คือหลากหลายมากค่ะก็มีทั้งคนเหนือเองที่อยู่ที่อื่นและคนกรุงเทพหรือว่าคนภาคอื่นๆที่อาจจะเคยทานอาหารเหนือและชอบอะค่ะ
อือฮึ
หรือบางคนก็ไม่เคยทาน อย่างช่วงที่เราขายเห็ดเผาะนะคะเราก็พบว่าลูกค้าจำนวนมากบอกว่าไม่เคยทานเห็ดเผาะมาก่อนเลยไม่รู้ด้วยว่าทานยังไง ค่ะแต่ว่าเห็นว่าเอ้ยมันกระแสมันดูน่าสนใจเขาก็ลองสั่งไปชิมกันค่ะ
อืม ค่ะสั่งไปชิมแล้วก็ติดใจแล้วก็กลับมาอีก
ค่ะใช่ค่ะใช่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะกลับมาเป็นลูกค้าแบบประจำเวลาเราขึ้นสินค้าใหม่ๆอะค่ะก็จะเข้ามาออเดอร์กันค่ะ
<chuckles> ค่ะ เราจะมีขึ้นสินค้าใหม่ๆนี้ตลอดเลยเหรอคะในการอัปเดตของเรา
มีตลอดค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรา list รายการสินค้าเรานะคะมันจะแยกหมวดหมู่มีทั้งของกินของใช้ของฝาก หมายถึงว่าของกินก็คือมีทั้งวัตถุดิบที่นำไปปรุงอาหารได้แล้วก็อาหารสำเร็จรูปหรือกึ่งสำเร็จรูปที่เราทำเองหรือชาวบ้านทำแล้วก็เอามาขายที่ร้านเรา ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังจะมีของใช้ตามประเพณีต่างๆของคนเหนือค่ะซึ่งอาจจะเป็นคนในชุมชนนะคะที่เขาทำอย่างเช่นมีการทำตุงนะคะมีเครื่องสังฆทานแบบพื้นเมืองหรือว่ามี
ค่ะ
ของที่เอาไปใช้ประเพณีดำหัวต่างๆเนี่ยค่ะก็กำลังทำกันอยู่ค่ะก็จะทยอยนำขึ้นร้านด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะคุณการะเกดคะนิดนึงดิฉันชอบมากมันก็เป็นความฝันของดิฉันเหมือนกันนะคะว่าอยากจะกลับไปทำอะไรที่แบบช่วยเหลือชุมชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งหนึ่งที่ในส่วนของสินค้าของคุณการะเกดคือ
ค่ะ
เราเหมือนว่านำสินค้าในชุมชนช่วยเหลือให้คนชุมชนเนี่ยได้มีงานทำได้มีเงิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะเวลาเขาว่างจากเรื่องของทำไร่ทำนาทำไร่ข้าวโพดอะไรก็แล้วแต่เขาก็ว่างเลย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออนี่ดีมากเลยนะคะเรามีการประสานกันยังไงคะตั้งแต่เริ่มต้นเลย
คือทางเราเองอ่ะเรามองว่าตลาดคำว่าตลาดเนี่ยมันคือศูนย์รวมของชุมชนที่ทำมาค้าขายกันซึ่งเมื่อเราเป็นกาดเมืองพร้าวออนไลน์เองอ่ะเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะขายของที่เหมือนเราผลิตเองอยู่เพียงเท่านั้นนะคะเราต้องการให้มันเป็นศูนย์รวมความหลากหลายจริงๆของคนในอำเภอพร้าวจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเจอใครขายอะไรที่น่าสนใจหรือเขาผลิตเลยน่าสนใจเราก็ไปติดต่อเขานะคะว่าเดี๋ยวเอาของมาขายที่ร้านเราไหมเดี๋ยวเราช่วยขายให้
ค่ะ
คือบางทีเขาอาจจะไปนั่งที่ตลาดวันหนึ่งขายได้10 ห่ออย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกเดี๋ยวมาทำด้วยกันไหมเดี๋ยวเราเอามาขายออนไลน์เนี่ย
อืม
มันมียอดสั่งซื้อเพิ่มมากขึ้นแล้วเขาก็เพียงแต่ดำเนินชีวิตเหมือนเดิมนะคะแต่ว่า ทำกับมันให้ดีที่สุดเดี๋ยวเราช่วยขายให้ หรือบางที หลังๆนะคะก็จะเริ่มมีละเขาก็จะเริ่มเห็นเราใช่ไหมเขาก็เริ่มเข้ามาติดต่อเราด้วยอะค่ะว่าเขามีสิ่งนั้นสิ่งนี้อย่างเช่นตอนนี้เขาปลูกผักกาดนะผักกาดเขาเนี่ยเขาไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะเขาปลูกที่บ้านเป็นแบบสวนเล็กๆเองเราซื้อเขาไหมอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกโอเคแบบนี้ได้เลยเรายินดีเลยค่ะเราก็จะเอามาคิดแกผักกาดเนี่ยเราจะขายเป็นผักสดได้ไหมหรือว่าเราเอามาทำเป็นน้ำผักทำเป็นผักกาดดองค่ะคือเราก็จะมาคิดต่อเพื่อที่มันจะทำให้มันเกิดการกระจายรายได้และขณะเดียวกันเนี่ยคนในชุมชนเองนะคะเขาก็ยัง
ค่ะ อา อ๋อ ค่ะ
ได้ทำในสิ่งที่เขามีความชำนาญถนัด แล้วก็ค่ะเขาก็มีรายได้ตอบแทนกลับไปค่ะ
ค่ะ อืมแล้วเวลาในคนในชุมชนในพื้นถิ่นเอง
ค่ะ
เวลาเขาขายอะไรเขาขายไม่แพงด้วยนะผักที่เขาปลูกเองปลอดสารพิษลองคิดดูในกรุงเทพอะจะอัปราคาแบบแพงมาก
ค่ะ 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 ค่ะใช่
แต่บ้านเรานี่ปลูกเองทำเองไปมัดขายมัดละ5
ค่ะ
บาท3 กรัม10มัดใหญ่มากขายได้แบบคือนั่งนานได้ประมาณ100
ค่ะ
100กว่าบาทเนี้ยดิฉันก็ไปดูนั่งดูเขาขายในตลาดในกาดอะเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ
ค่ะใช่ใช่ ก็ ค่ะใช่ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เราเองอ่ะเราคิดว่าทำยังไงนะเวลาที่เราอยู่ในแหล่งผลิตและคนที่เขาผลิตเองเนี่ยถ้าเราขายได้มากขึ้นเขาก็ควรจะได้มากขึ้นตามลำดับ
เราก็เพิ่มให้เขาใช่ไหมคะ
คือ ใช่ค่ะคือของเราเนี่ยเรา บอกได้เลยนะคะว่าเราจะอยากจะอยู่ในการทำมาค้าขายที่มันยุติธรรมกับทุกฝ่ายอะค่ะมันแฟร์ทั้งผู้บริโภคแล้วก็ผู้ผลิตเองถึงแม้ว่าบางส่วนเราเป็นตัวกลางเราจะไม่ต่อรองราคาแบบไปกดราคาใครเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างราคาซื้อขายของเราเนี่ยเราจะถามเลยว่าเขาพอใจขายเราที่เท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าเขาบอกว่าเขาพอใจในจุดเท่านี้เนี่ยเราจะบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอามาทำกำไรต่อในส่วนของเราอันนี้คือการทำธุรกิจนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ส่วนของเราเนี่ยเราก็จะต้องมาคิดไงเราจะทำ packaging ยังไงเราจะดีไซน์ยังไงเราจะ present สินค้าเรายังไงนี่คือในส่วนของภาคธุรกิจแต่ว่าคนที่เขาส่งสินค้ากับเราอ่ะเขาจะต้องได้รับความพอใจเสมอในอัตราส่วนที่เป็นธรรมแล้วก็เป็นราคากลางมาตรฐานซึ่งกันและกัน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่า เราก็จะไม่ไปรู้สึกว่าอุ้ยคุณน่ะไม่มีทางเลือกหรอกแต่ฉันน่ะแบบอะไรอะขายได้อย่างนี้เนี่ยเราไปกดราคาเขาต่ำๆแล้วเราก็จะเอากำไรมากกว่าเราก็จะไม่ทำนะคะ
เพราะเราไม่ได้มีอาชีพเป็นแม่ค้าแบบนั้นไปเลยเราเองเป็นคนในท้องถิ่นเราเหมือนเป็นวิถีชีวิตของเราไปด้วยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วเรา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเราตั้งใจอยากจะให้มันยั่งยืนไปด้วยกันไง
อืมดีมากเลยค่ะ
คือเราการทำธุรกิจแบบนี้ค่ะเราอยู่ไม่ได้หรอกถ้าเราไม่มีความร่วมมือจากผู้คนเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสมมติอย่างชาวบ้านเขาไปหาหน่อไม้มาให้เราเนี่ยค่ะคือเราจะรู้เราดูแบบนี้เราจะเข้าใจไงการหาหน่อไม้อะเขาอาจจะไม่คิดค่าแรงตัวเองเขาอาจจะไม่คิดค่าเสียเวลาตัวเองเขาคิดว่าหน่อไม้ไปหามาจากภูเขามันเหมือนไม่มีค่าใช้จ่ายแต่จริงๆไม่ใช่เรารู้ว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนในการดำเนินชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้เขาในสิ่งที่เป็นธรรม
ค่ะ อืม
แล้วมันทำให้เราสามารถบอกกับลูกค้าเราได้อะค่ะว่าที่มาที่ไปของการตั้งราคาของเราอะเรามีเหตุผลทุกอย่างค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
ค่ะ
เออดูแล้วโอ้โฮอยากเหมือนเป็น idol มากเลยพอพูดถึงจุดนี้นะ
ก็เราคิดว่าจุดนี้นะคะมันก็ทำให้คนบอกต่อกันด้วยนะคะว่าอย่างเช่นเขามาขายของกับเราเนี่ยเขาก็จะบอกต่อกันว่าบ้านนี้เขารับซื้อของนะแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อยากทำแบบนี้มานานเราไม่ค่ะ อืม ค่ะ
มันทำให้เรารู้สึกว่า
เขาก็จะทยอยมากัน
แบบนี้ไงค่ะเราก็จะโตไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วเปิดมากี่ปีแล้วคะกระแสตอบรับเป็นไงมั่งของเรา
จริงๆเราเปิดมาประมาณ2 ปีแต่ว่าเพิ่งจะมาได้ active page ต่างๆเนี่ยในช่วงปีนี้นะคะช่วงหลังมานี้เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ค่อนข้างยุ่งแล้วก็ จริงๆเรามีการทำงานหลังร้านมาเยอะนะคะหมายว่ากระบวนการคิดต่างๆเนี่ยเราคิดกันเยอะมากอย่างเช่นจะสังเกตว่าเรามีโลโก้มีแมสคอตของหน้าเพจค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราค่ะอย่างมันคือทุกอย่างมันจะมีที่มาที่ไปหมดนะคะอย่างโลโก้ของเราเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของใบหน้าผู้หญิงที่แบบเกล้าผมมวยที่เป็นสัญลักษณ์ของคนเหนือ
มวยผม คนเหนืออืม
ค่ะเหมือนผู้หญิงเหนือค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะแล้วก็มีชื่อด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง <laughs> ก็
ชื่อ ชื่อว่าอะไร
<laughs> ชื่อน้องมะเกียง
อ๋อน้องมะเกียงนี่ยิ่งเป็นคนเหนือใหญ่เลยไม่
มะเกียงค่ะ มะเกียงใช่ค่ะเพราะว่าหมู่บ้านที่เราอยู่ชื่อบ้านท่ามะเกียง
<laughs> มาเมียมะเกียงเนี่ย ค่ะ
ท่ามะเกียงนะคะแล้วมะเกียงของคนเหนือเนี่ยมันมีเป็นพืชได้สองอย่างคือหนึ่งต้นลูกว่าที่เรียกต้นมะเกียงนะคะ
ค่ะ
ลูกว่าที่ไปทำน้ำลูกว่าค่ะอีกอันหนึ่งก็คือดอกเกียงซึ่งหมายถึงดอกกระเกด
ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้เป็นชื่อตัวเองด้วยค่ะเป็นสองความหมาย
อ๋อโอ้ดีค่ะโอ้ไอเดียเจ๋งมาก
ค่ะ ทีนี้น้องมะเกียงเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของคนในชุมชนที่ยังมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแต่มีความเป็นสมัยใหม่ในตัว
ค่ะ
สามารถที่จะใช้โซเชียลได้ออนไลน์ได้ค่ะ
ค่ะ
สามารถที่จะนำคุณค่าจากชุมชนสู่โลกภายนอกได้ ค่ะแล้วก็
ค่ะ
เป็นคนที่ถ่ายทอดความรู้จากภูมิปัญญาต่างๆเข้ามาไว้ในตัวเองและพร้อมที่จะกระจายออกไปได้อีกค่ะ
เอ๊ะเราเองเนี่ยทำมาถึงตรงจุดนี้เนี่ยโอเคละเราบอกว่าปีนี้เราเพิ่งจะได้รับความนิยมตรงนี้จุดตรงที่เราได้รับความนิยมเราทำอะไรบ้างให้ได้รับความนิยมจากเป็น
ค่ะ ค่ะ
เพจเล็กๆแล้วตอนนี้มีคนรู้จักกันเยอะแล้วเราทำยังไงคะเราต้องเสียค่าใช้จ่ายในการโปรโมทประชาสัมพันธ์ไหม
ค่ะ คือเราเนี่ยเราเริ่มจากหลังจากที่เราทำงานหลังร้านกันเสร็จระดับหนึ่งแล้วนะคะเหมือนว่าเรามีการทดลอง
ค่ะ
product เราดีไซน์ต่างๆมาแล้วเราก็ทำหน้าเพจแล้วเพจของเรานะคะเราก็จะถ่ายรูปกันเองเลยนะคะเราจะเขียนคอนเทนต์ทุกอย่างกันเองค่ะเราคิดว่าส่วนหนึ่งที่คนเข้ามาหาเราเนี่ยเพราะเขาสัมผัสได้ถึงความจริงใจที่เราเสนอไปในหน้าเพจคือเราไม่ได้เป็นเพจที่เหมือนกับประกาศขายของตลอดเวลาค่ะแต่เราจะเล่าเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของชุมชนเรื่องการผลิตอาหารของเราแต่ละอย่างเบื้องหลังของเราอะค่ะอย่างเราทำน้ำพริกเนี่ยเราก็จะเล่าให้ฟังว่าน้ำพริกของเราอะมันมีความเป็นมายังไงและน้ำพริกเนี่ยมันมีตำนานของมันยังไง ค่ะ
ค่ะนะคะ
หรือว่าเราสามารถที่จะให้ข้อมูลด้วยค่ะอย่างผักบางอย่างเนี่ยมีประโยชน์กับสุขภาพยังไง
อืมอืมเอ๊ะเราเป้าหมายที่วางไว้ในอนาคตสำหรับกาดเมืองพร้าวออนไลน์เป็นยังไงบ้างคะคุณการะเกด
ค่ะ ค่ะ เป้าหมายเราเนี่ยเราอยากให้มันเป็นแหล่ง ที่คนในอำเภอพร้าวนะคะหมายถึงว่าโดยเฉพาะเกษตรกรรายเล็กรายน้อยหรือคนที่อยู่ที่บ้านแล้วก็มีสวนผักเล็กๆหรือทำอาหารในครัวเล็กๆเนี่ยค่ะเข้ามามีส่วนร่วมกับเราให้เราเป็นศูนย์กลางซึ่งจะทำให้เขาเองเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นในครัวเรือน สามารถถ้าเขาต่อให้เขามีแบบ ต้นผักปลูกไว้สัก 2-3 ต้นเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นผักที่กินกับลาบได้
ค่ะ
ค่ะเขาก็สามารถที่จะนำผักแบบนี้เข้ามาสู่ตลาดของเราเพื่อที่ให้เราเป็นตัวกลางที่จะขายสินค้าออกไปได้
ค่ะ
เราอยากให้มันมีลักษณะของเครือข่ายค่ะ
ค่ะนะคะ
แล้วก็มันจะทำให้คนรู้สึกภาคภูมิใจไงในสิ่งที่ตัวเองทำในผลผลิตแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าการอยู่ใน บ้านเกิดอยู่บ้านนอกอะเราอยู่ได้เราสามารถอยู่ในบ้านนอกได้โดยที่เรามีเส้นทางอาชีพเกิดจากที่ดินที่นี่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
ค่ะ
พูดถึงตรงจุดนี้แล้วคุณผู้ฟังหลายคนก็คงสนใจมากช่องทางการติดต่อกาดเมืองพร้าวออนไลน์นะคะเผื่อคุณผู้ฟัง FM 101 อยากจะส่องหาอาหารเหนือหรือว่าสินค้าแปลกๆของอาหารเหนือด้วยนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ก็สามารถเข้ามาหน้าเพจเราได้เลยนะคะหรือว่าคีย์เป็นภาษาไทยได้เลยค่ะคำว่ากาดเมืองพร้าวออนไลน์ก็เดี๋ยวก็จะเจอเลยค่ะง่ายๆค่ะ
ค่ะ ก็มีสินค้าให้เราได้เลือกเห็นอัปเดตกันตลอดดิฉันก็เพิ่งเข้าไปดูเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณการะเกต
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ใครสนใจนะคะเข้าไปได้เลยกาดเมืองพร้าวออนไลน์ค่ะก็จะเป็นหน้ารูปผู้หญิงเหนือก็จะมีแก้มหน่อยน่ารักนะคะประมาณนั้นเลย <laughs> เข้าไปแล้วก็จะมีสินค้าให้เราเลือกสรร แล้วก็ชิมเยอะเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็พูดคุยกับคุณการะเกต์ ศรีปริญญาศิลป์ค่ะนักเขียนนักพยากรณ์ชื่อดังและเจ้าของเพจกาดเมืองพร้าวออนไลน์ค่ะ ผู้ฟังคะเดี๋ยวช่วงหน้าคลินิกสุขภาพค่ะคุณหมอต้นนะคะนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒนาชาติวันนี้ประเด็นนี้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายลูกไม่ยอมกินข้าวทำยังไงโอ้โหกินยากเหลือเกินเดี๋ยวมีคำตอบให้ช่วงหน้านะคะแล้วก็ตามด้วยช่วงคลินิกคลายทุกข์ค่ะตอนบ่ายโมงนะคะก็จะมีอาจารย์ชยงอาชานนท์นะคะมาพูดคุยเรื่องกฎหมายกับเราช่วงนี้ลาไปก่อนนะคะในรายการเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ช่วงกระแสเศรษฐกิจจุดประกายความคิดเพื่อธุรกิจ SME โดยจิระห้องสำเริง
สนับสนุนโดย ประกันป่วยไข้ได้เงินจากไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต โทร 02 203 5560 บสย ธุรกิจเข้าที มีหลักประกันไม่พอ บสย ช่วยค้ำ โทร 02 890 9999 SME Development Bank ออกสินเชื่อเพื่อซื้อเครื่องจักรใหม่ ดอกเบี้ย 4%สนใจโทร 1357
101 Smart Market.
1วินาทีของคุณตอนนี้อาจไม่มีค่าแต่ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน1วินาทีนี้อาจตัดสินความเป็นความตายได้ไทยประกันชีวิตตระหนักว่าทุกวินาทีมีค่าเราจึงทุ่มเทดูแลทุกชีวิตให้ดีที่สุดด้วยบริการไทยประกันชีวิตฮอตไลน์บริการช่วยเหลือฉุกเฉินและเคลื่อนย้ายผู้ป่วยตามดุลยพินิจของแพทย์ตลอด 24 ชั่วโมงทุกที่ทั่วโลกสอบถามโทร 1124 ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิตเงื่อนไขเป็นไปตามที่ระบุไว้ในคู่มือผู้เอาประกัน
ถ้าการขอสินเชื่อ SME เปรียบเหมือนกีฬาค้ำถ่อหลักทรัพย์ที่มีก็เหมือนไม้ค้ำล่ะครับ
เอาละครับมาลองลุ้นกันครับเจ๊น้อยแชมป์ขายส้มตำครับวิ่งเข้ามาค้ำโอ้โหไม่ผ่านครับน่าเสียดายสงสัยหลักทรัพย์แกไม่พอจริงๆนะครับ
บสยซอยค้ำฉันแน่
เอ๊ะนั่นบสยนี่ครับเข้ามาช่วยค้ำประกันให้ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ผ่านฉลุยไปเลยครับต้องขอบคุณบสย
ไม่ว่า SME จะเล็กหรือใหญ่
ในคราว
ถ้าธุรกิจเข้าที มีหลักประกันไม่พอให้บสยช่วยค้ำโทร 028909999 9999
จัดเต็มอีกแล้ว สินเชื่อ SME บัญชีเดียว SME Development Bank เอาใจ SME ไทยสุดๆ ด้วยการเพิ่มวงเงินอีก 20,000 ล้านบาท ให้ผู้ประกอบการกู้ง่ายง่ายๆด้วย 5 เงื่อนไขเดิม กู้สูงสุดรายละ 5 ล้าน ดอกเบี้ยต่ำเพียง 5% ปีแรก ปลอดชำระเงินต้นนาน 5 เดือน ผ่อนสบายสบายๆ5 ปี ยื่นวันนี้อนุมัติภายใน 5 วันทำการ สนใจติดต่อ SME Development Bank ทุกสาขา หรือโทร 1357 อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคาร